เย้เลเวลยี่สิบสาม เฮ้ย ผมอัพนี้ได้แล้วว่ะ Painkiller จัดไปเอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม พบกันกับ DYSMANTLE นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสำรวจฝั่งบนมานะครับ มาทางขวาก่อนนะ แล้วก็ไปเจอกุญแจ กุญแจอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยบ้านหลังนี้นะครับ บ้านที่มีกล่องเนี่ย เออ มันจะมีกุญแจอยู่อันนึงนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าไปเปิดที่ไหนเหมือนกัน นะ ยังหาอยู่นะครับ แล้วก็ข้างบนก็โอ้โหอีกกว้างใหญ่นะครับ ยังสำรวจไม่หมดเลย แต่ว่ามาเจอจุด link tower จุดใหม่แล้วนะครับจัดไปลิงก์เลยแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ตรงไหนใส่ blue orb ได้ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ นะ เออ หาได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาเคลียร์มอนผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเคลียร์ซ้ำไง เนี่ยใส่ได้ใส่ไปเลยครับ แล้วก็โอ้ขาด mana base โอเค แต่ว่าติดตั้งอันนี้ไปแล้วก็ค่ามอนแถวนี้ก็น่าจะได้ mana base แล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตั้งสแกนเรดาร์อ่ะ fast travel ได้แต่เราไม่ fast ครับ เรายังต้องอยู่แถวนี้อีก นอนแคมป์สักหน่อยตอนคืน แล้วก็อัพอะไรดี เอ็กซ์ พี จากตกปลาไม่เอา เอานี้แล้วกัน เอ็กซ์ พี เวลาเก็บของนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อัพไปเลย แล้วก็ผมได้สูตรอาหารมาใหม่ทุกคน มาอีกสองสูตรนะครับ ทำไปแล้วสูตรหนึ่งเหลือสูตรนี้ fish salad ทุกคนบวก power attack damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แบบของแจ่มเลย แต่ว่ายังขาดปลาตัวสีแดงนะครับ อีกสี่ตัว เดี๋ยวไปหาตกก่อน ฮัลโหลดีครับ นี่แน่ ขอ mana base ไปนะครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้ผมใส่ของที่ทำให้ตีมอนแรงขึ้นนะครับ เออ โดนแรงไม่เป็นไร แต่ขอหวดแรงๆแบบนี้ ได้เร้าใจ เฮ้ย โอ้โห โดนอย่างแรง ตอนนี้เราพักแคมป์ไฟได้ครับ มอนไม่ respawn แล้ว นะ เติมเลือดได้ เลเวลยี่สิบสาม รู้สึกว่ายัง craft อะไรไม่ได้นะ ไม่มีอะไรใหม่ๆแจ้งเตือนขึ้นมาเลยครับ ตอน level up น่าจะต้องรอ เลเวลยี่สิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ อุ้ย นั่นไง เจออะไรอ่ะ Alpha Wolf ถ้ำหมาป่าเหรอ อุ้ยบอส โอ้โห เจอบอสก็เจอทีๆเลยครับ มาดีครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ บอสโหดโคตรแรงเลยว่ะ เอ้า ผิดทาง เดี๋ยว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 อื้อโอ้โห เพิ่งเจอบอสโหด คือมันวิ่งเร็วแล้วมันก็ตีเร็วมาก ได้เลยอันนี้ ไป ตะกี้ตั้งหลักไม่ดีครับ ลุยใหม่ ปลาก็ปลาผิดทางปะโถเอ้ย ต้องดูว่าตีสวนได้หรือเปล่านะครับ ตีแล้วหลบทันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าหลบไม่ทันก็น่าจะยังสู้ไม่ได้นะ ต้องรอมีเลือดเยอะกว่านี้นะครับ แต่มันต้องหลบได้สิ เออ เมื่อกี้เราแค่ ลืมสเต็ปเอ้ย ไม่มีไตตรงไตเติ้ลกันเลยล่ะนี่ไงเห็นไหมแล้วมันหลบได้ มันหลบได้ เอื้อ อย่าครับ อย่าครับอุ้ยโดนได้ไงอ่ะ อุ้ย อย่าโอ้โห เกือบตาย นี่ไงศพเรา แหม เวลาฆ่าบอสตายมันน่าจะมีแบบ มีอะไรสักนิดสักหน่อยนะครับอะไรเงี้ยแบบคัดทรงคัดซีน โอ้วันนี้ไม่สะใจเลย ไม่เป็นไรครับเราได้บูออฟมาอีกชิ้นแล้ว สุดยอดไปเลย นี่เนี่ยตายไปซะ หุ้ย <laughs> มองไม่เห็น เดินตกลาวาเฉย โอ้โห อะไรครับเนี่ยแล้วยังไกล อะไรกันครับเนี่ย ดีนะมอนไม่รีปอน โอ้โหเดินเพลินมาหน่อยมันมืดอะมองไม่เห็นน่ะเดี๋ยวตกน้ำแล้วตกลาวาอะไรวะเนี่ยมันตกได้จริงๆด้วยครับไอ้ที่เป็นหลุมๆแบบนั้นเนี่ยโอ้โหไอ้รอบนั้นเราเดินเกือบตกเหวทีหนึ่ง ผมนึกว่ามันแบบ เดินตกไม่ได้แล้วโธ่แสดงว่ารอบนั้นผมเดินกลับมาทัน ไม่งั้นก็ไอ้เหี้ย เออหลุมศพใครมาตายตรงนี้นะ เออเหวเบลเลอร์เลยตกไปได้ไงเนี่ยอุ๊ย ไอ้ที่จุดแดงๆก็คืออ๋อคือลาวาตรงนี้ แค่นี้เองเหรอโอ้โห ผมนึกว่าจะเป็นจุดแบบอะไรซะอีก เฮ้ยเจอที่ใหม่อีกแล้วจัดไปเลยครับ รอบนี้ของง่ายๆนะ <laughs> ไม่เอายากๆเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะ โอ้โหกว่าจะผ่าน เดี๋ยวนะทำไมมีหลายสวิตช์จังไง เอ่อ ทางกลางก่อนเลยครับสับแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรเนี่ยคุณเล่นเกมความจำกับผมเหรอ อ๋อประตูมันมีห้าอัน โอ้โห ยากเลยทีนี้ เหมือนกับสับได้ทั้งหมดกี่อันมาเนี่ย โอ้โห นะมีอย่างอื่นไหม ตรงนี้ เหลืออีกสองจุดตรงนี้ ไม่เอาสิลูกเออมั่ว <laughs> อันนี้คือมั่วล้วนๆนะครับจำไม่ได้ด้วยนะ ให้ทำอีกทีหนึ่งก็จำไม่ได้ แต่เราก็เจอมาสามจุดแล้วนะครับแล้วก็ได้บูออฟมาสามอันแล้วจากตรงนี้ เดี๋ยวค่อยๆไล่เก็บเอาครับ เห็นแผนที่แล้วท้อใจเลยทุกคน เดินขาลาก อือหือกว่าจะได้มาถึงยากลำบาก ใส่ผักกาดแก้วไป เก้าใบครับแล้วก็ใส่มันฝรั่งนี่ผมยังไม่เจออันที่เป็นแบบ สี่วัตถุดิบเลยว่ะแบบวัตถุดิบสี่ช่องอ่ะ โอ้โหแสดงว่าสูตรอาหารยังมีอีกเพียบเลยครับทุกคนโคตรเยอะนะเรียบร้อยไหนดูซิว่ามันเพิ่มเลือดเท่าไหร่นะครับ fish salad ทำไมมีแต่ potato salad ลองเข้าใหม่สิ โอ้ยนี่ไง อ๋อของไม่พอ ของไม่พอก็กดดูไม่ได้เหรอโอ้โห ขอดูก่อนค่อยไปหาของมาทำไม่ได้หรือ เซ็งเลยครับ ไม่เป็นไรเราบวก Attack Damage มานะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป ทัวร์ dungeon กันครับไอ้พวกทอมทั้งหลายเนี่ยนะไอ้พวกสัญลักษณ์หินทั้งหลายนะครับ จะ ที่เราเจอเจอมาเราจะไปตามเก็บก่อนแล้วกันนะครับ นะเหลืออีกประมาณสามจุดนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถ้ำที่ใกล้ที่สุดเราอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ตรงนี้โอ้โห ไม่ใกล้สักที่เลยไม่เป็นไรผมพาวาร์ปไปได้ครับ แปลกใจฉันจริงป่าไม่กินเหยื่อ ยังตกเฮ้ย หรือว่าทางไปตกเกือบตกน้ำไปแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลองตีน้องกวางเลย นี่ทีเดียวเดี้ยงแล้วโอ้โห กวางหิมะก็ยังไม่รอด มาเลยเจ้าหมานี่โอ้โหหวดหน้าไปร้อยห้าสิบหกโคตรแรง มาเลยอย่างเงี้ย นี่นะ มาดิครับ มาดิครับ ยังโหด ขอสูตรอาหารนั่นไง bone marrow เบอร์รี่กับกระดูกวิบวก critical hit โอ้โหอันนี้อย่างแจ่มอีกแล้วเบอร์รี่ห้าอันครับกินไปเลย แล้วก็ กระดูกหกอัน เรียบร้อย critical hit นี่เป็นอะไรที่ดีมาก มาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ละเยอะมาก <laughs> โอ้โห แล้วกินปกติอะได้เลือดเท่าไหร่วะได้เลือดสามร้อยเจ็ดสิบ นี่ยังไม่ได้อัพขั้น เลเวลอีกกินอาหาร อัพไปแค่ขั้นเดียวอย่างเงี้ยเนี่ย สุดยอดเลยอยากรู้ว่า max เลือดเท่าไหร่จริงๆครับ เป็นพันเลยปะช่วงหลังๆบอสอาจจะตบทีละแบบว่าตบดอกก็สี่ร้อยห้าร้อย <laughs> ใช่เหรอ ตกปลาแป๊บนึงครับ โอ้โหตกปลาตรงที่เป็นวงวงฟ้าๆนี่คือแบบได้โคตรเยอะทุกคนดูดิ <laughs> ได้อย่างเยอะ ฮะโอเคครับมาถึงแล้วทุกคน เรียบร้อยปลดล็อก อันนี้ขอแบบ easy game ได้ไหม <laughs> อันที่แล้วยากเหลือเกิน ไอเกมบอกพอง่ายก็บ่นว่าง่ายยากก็บ่นว่ายากอะไรของแกเนี่ยอุ้ยปริศนาใหม่ว่ะ ที่ยังวะนี่ เอ่อ ต้องดันเหรอ เหยียบปึ๊บอันนี้ออกอุ้ย โอ้ ดึงกลับได้ปะเนี่ย <laughs> ดึงกลับไม่ได้ แสดงว่า มีปุ่มให้ reset ไหม ปุ่ม reset ตรงไหนได้วะ อ๋อหรือว่าตรงนี้คือที่ reset ถามจริง ถ้าต้อง reset ตรงนั้นมันก็ต้องไอ้นี่ทุกรอบเลยเด็ขึ้นไปไม่ได้เหรอ โอ้ขึ้นไม่ได้ มันทำบันไดตรงนั้นขึ้นมาไหมวะ ปีนสิปีน <laughs> ปีนไม่ได้เหรอแค่นี้เองนะ สูงแค่หัวเข่าเองเองนะ โอ้โห พื้นที่กั้นสูงเพียงแค่หัวเข่า ก็ยังไม่ได้มีอันนี้ไว้รีใช่ไหม มันก็ต้องดูฉากตลอดอะดิ อันนี้ร่วงปะวะร่วงแน่นอน <laughs> ไม่ได้แหลกหรอกดูทรงแล้ว มีเพื่อไว้รีปริศนา อ่า ผมขอใช้สมองอันน้อยนิดของผมแป๊บนึงนะครับ ถ้าอันนี้ดันมานี้ปุ๊บเออแล้วก็อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ ต้องดันนี้ออกไปก่อนปุ๊บ ปุ๊บเออสวยเลย ปุ๊บ อ้าว กูบอกไงวะเนี่ยออกไม่ได้ดิอย่างงี้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า มีอะไรให้ปวดหัวอีกแล้วแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าด่านนี้ไปปุ๊บ ไม่ได้ครับทุกคน ยังไงก็ต้องขยับอันกลางเป็นอันแรก เสร็จแล้วก็ ขยับนี้ไม่ได้เหรอ ขยับได้แบบนี้ ขยับนี้ได้ ก็มาแบบนี้ นี้ไปแบบนี้ นี้แบบนี้ เสร็จปึ๊บ บรรดาอันนี้ ไปสิ โอ้เออนึกว่าดันไม่ได้ร้องไห้เลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ เกือบได้ว่ะ เกือบได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ อ่า อันนี้มันดันไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้ว โอ้โหปวดกระบาลเลย อันนี้เนี่ยขยับไม่ได้เลย เพราะไม่งั้นจะขยับอันนี้ไม่ได้นะครับ อืม นี้ขยับนี้ขึ้นไปก่อนทีหนึ่งเออ เสร็จปุ๊บ มาขยับอันนี้ ขยับอันนี้ลงมา แบบนี้ปุ๊บ เอ่อ โอ้โห ปวดกระบาลเลยว่ะ ไม่ได้ แบบไหนวะ ทำไมโง่อย่างนี้เนี่ย อืม เฮ้ย ได้เฉย ได้แบบงงๆ อะไร อะไรครับเนี่ย เอ่อ จำไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน เดินเดินไป <laughs> ดันไปเรื่อยได้เฉย นี่แน่ โอ้โห เล่นตั้งนาน เล่นอย่างงง ลองใหม่สิ เริ่มมาคือ ดันไหนวะ ดันนี้ออกไปก่อน แล้วก็ ดันนี้ลงไป ดันนี้ขึ้นมา ใช่วะเนี่ย แล้วก็มาดันนี้ แล้วก็มาดันนี้เหรอ ปึ๊บ ไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวก่อน นี่ อันนี้ขึ้นไปก่อน เออ อันนี้ลงมา เออ เออ พออันนี้ขึ้นไป เออ มันก็ไปได้หลายวิธีอยู่นะ แล้วก็ดันน้องเออ เออ เอา <laughs> นั่นแหละครับได้แล้วไม่เป็นไร เฮ้ยเหนื่อยใจจริง มีแต่อะไรปวดหัว ผมยิ่งแก้ puzzle ไม่ค่อยเก่งอยู่นะ เราได้มาหนึ่งที่แล้วครับทุกคน แล้วก็มาข้างล่างโอเคเฮ้ย จะอยู่ใกล้ๆตรง quest แบบดู quest แป๊บหนึ่งครับ อืมแต่ละบ่อนี่ใช้เวลาเกือบสิบนาทีทั้งนั้นเลยนะครับกว่าจะเคลียร์ได้ เอ้าไอ้ตรงนี้เราซ่อมไปแล้วไม่ใช่ไหม อ๋อคนละที่กันอันนี้ก็ต้องใช้ สายเคเบิลมาซ่อมสิบห้าอันละ นั่นไง มีพี่ดู วิ โอ้โดนตีไปสิบเก้าอืม มาเลย นี่แน่ หุ้ยมัน respawn ด้วยเนี่ยงี้ไม่สู้แล้ว สายเคเบิลสิบห้าอัน เอามากี่อันแล้ววะเนี่ยสิบห้าโอเค เย้ เปิด เรียบร้อย เปิดพื้นที่ใหม่ เอ้ยอัพยาแก้ปวดได้จัดไปครับ เออใช้ได้ห้าครั้งสุดยอดไปเลย กลับมาณจุดเริ่มต้น ของทุกสิ่งอย่าง นี่ไง เย้ ของ่ายๆนะครับตรงนี้ เขาไม่คิดจะให้อย่างอื่นเรานอกจากบูออฟมั้งเหรอวะ Fall of the Four King หุ้ย โอ้โหไขปริศนาไอ้อันนี้อีกแล้ว หุ้ย โอ้ต้องรีบดัน โอ้โห <laughs> ต้องรีใหม่แล้วครับ เพราะว่าเดินไปแล้ว ก็คือเดินได้รอบเดียวสินะ อืม โอ้โห มันมีแต่อะไรยากๆดันขึ้นไปไม่ได้ ต้องดันเข้าไปอย่างเดียว ถ้าดันตรงไป โอ้มีระยะเวลาด้วยปะเนี่ย เรียบร้อย มีระยะเวลาด้วย มันมีแต่อะไรยากๆวะเนี่ย ลับสมองประลองปัญญาอีกแล้ว นี่แสดงว่าต้องรีบ เอาเวรกรรม <laughs> ตกลงไปด้วยเลยครับ เฮีย ขากลับก็เดินผิดโธ่เอ้ย เดินสิพวกคุณ ห่วย กดไม่ค่อยจะติดเลย มันทำไมกันนี่ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เอา เวน โอ้ย my god กดเดินยากเดินเย็น ไม่ไม่ไม่ อืม ยังไงต่ออะไรเนี่ย อันที่สองจะกิ้งไงไม่ให้ตกอ่ะ ต้องเดินอ้อม เอา เวรกรรม ไปเร็วเอื้อ โอ้ยากว่ะ ใครเป็นคนออกแบบครับเนี่ย ถ้าเกิดเราแก้ปริศนาเสร็จแต่เราตาย มันจะถือว่าสำเร็จปะวะ <laughs> ถัดไปอันแรก อันแรกเคยชินแล้วอันแรกชิวแล้ว อันที่สอง อย่างนี้ดีก่อน ไป เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเกือบตก อันนี้ก็ หาช่องหนึ่งเออเดินมา เออเดินมา เดินมาเออ เดี๋ยวอันสุดท้ายนี่แหละ มีให้ save ก่อนไหม มี save ก่อนไหม ไม่มีว่ะ เย้ โอ้โหในที่สุด <laughs> ในที่สุด โอ้โหโคตรลำบากเลยบอกตรงครับ แต่ละอัน ทั้งปวดกระบาลและปวดมือ เย่ แต่ละดันนี่ ห้าหกนาทีบวก กว่าจะผ่าน อ้าว กดผิด สองจุดผ่านไป เหลือ ตรงนี้จุดหนึ่งอ่ายาวไปเลยครับ ลุย ไม่มีอันง่ายๆเลยแบบมีแบบ มีอันแรกอันเดียวครับที่เราเจอแบบชิลสุดเลยอันนั้น ที่เหลือก็ไม่ชิลอีกเลย เอออันนี้ผม ไอ้นี่ monster ได้วะใช่ดิผมจะให้มันเกิดใหม่มีปะหรือว่าผมยังข้ามไม่หมดวะ นี่ไง ขาดอีกสามตัวอ๋อ จะได้มาลอง respawn ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง มันจะแค่เกิดใหม่ธรรมดาหรือว่ายังไงนะครับ ดูสิ ขอสแกนก่อนมันอยู่ไหนอันนี้ Open เออลืมเปิด สามตัวอยู่ตรงนี้สอง ไอ้ตรงนี้มันตรงไหนวะเนี่ย ดำๆข้างล่าง อ๋อ เดี๋ยวตรงจุดที่เรายังไปไม่ได้ ต้องตีตู้คอนเทนเนอร์ให้แตกก่อน ยาวเลย เดี๋ยวนะ เอ้ยคิดอยู่ แปดสิบห้าเลยเหรอ ก็คือกำแพงยาวเลยครับ ไม่มีรูให้ไปเลย เฮ้ยน่าจะมาได้เนี่ย นี่แน่ เออ อ้อมมาได้ครับโอเค หมด หรือยัง ยังไม่หมด เฮ้ยทำไมในจุดบอกเหลือแค่สามตัวทำไมเข้ามามันแลมีเยอะกว่าสามวะ โอเคเดี๋ยวกลับเข้าเมืองไปดูครับเฮ้ย อันนี้กวางอะไรอ่ะ วิญญาณกวางเหรอ โหล กวางวิเศษว่ะอันนี้มัน กวางของแฮร์รี่ปะเนี่ย อันนี้มันคาถาผู้พิทักษ์ทุกคน เขาจะเดินไปไหนอ่ะเขาพาเราไปเจอสมบัติหรือเปล่า เป็นจุดขาวๆด้วยนะครับ เอ้า แล้ว ไม่มีอะไรครับเอ้าหายไปแล้ว อะไรกันเนี่ย พาเรามาอะไรตรงนี้วะ เฮ้ยหรือว่าสมบัติหรือเปล่า ลองขุดดูก่อน ชึก ไม่เจออะไรเลยครับ เฮ้ย เอามา โอ้ น้องกวาง วิญญาณกวางพามาหาสมบัติ เป็นกระดูกที่แบบน้องซ่อนไว้เมื่อตอนยังมีชีวิต หรือไม่ก็เป็นหลุมศพน้องนะครับ <laughs> นี่ไง หรือว่า ถ้าน้องตายไปสักพักหนึ่งแล้วน้องจะกลายเป็นวิญญาณ นี่แน่ แล้วก็เดินมาหาเราแก้แค้นให้ข้าด้วย ใครฆ่าแก แกนั่นแหละ ให้ตายเถอะ น่าจะหมดแล้วนะ ลองไปรีปอนดูครับ อันแรกเนี่ยสี่แปดทับสี่แปดแล้วทุกคน ปึ๊บ อุ้ยไฟฟ้าช็อต ปิ้ง monster จงฟื้นขึ้นมา อันนี้มันไม่ใช่พลังแห่งวิทยาศาสตร์แล้วด้วย <laughs> มันคือนี่ไงเกิดใหม่จริงๆด้วยว่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะ นี่แน่อุ้ยได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นแล้วก็ได้ของ ได้ของเยอะขึ้นแต่ว่า ของไม่แหล่ ไงปกติมัน drop ชิ้นเดียวก็เป็น drop สองชิ้น แต่ของก็กระจอกกระจอกแต่เลือดเยอะขึ้นครับเนี่ยฟันสองทีถึงจะตาย ขนาดฟันทีละห้าสิบเก้าเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ ไม่น่าประทับใจครับ <laughs> อุตส่าห์ฆ่าไปหมดแล้วจนต้องมานั่งฆ่าใหม่ เสียของด้วย คงมีไว้ให้เราฟาร์มแหละทุกคนนะ ฟาร์มเลเวลฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เผื่อแบบ ทุบคงทุบของไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย โหตีแรงขึ้นเลยนะตีถึงสิบเนี่ย เออ ประมาทไปหน่อยครับโดนไปสองทีแล้ว โหเราลองคิดดูพี่เบิ้มเวอร์ชันอัปเกรดดิทุกคน พี่ดูกเนี้ยพี่ดูกเวอร์ชันอัปเกรดอะคือแบบ หัวทีสามสิบสี่สิบ ไม่แปลกแล้วที่มันจะมีเลือดแบบสามสี่ร้อย นะกินข้าวทีเติมเลือดสามร้อยอะไรเงี้ย นี่ก็ มีอีกขั้นหนึ่งไหม สามเหลืออีกสามสิบหกตัว นี่ไงก็ยังได้อีกนะครับคือ ค่าครบ ก็มาอัปเกรดเพิ่มเรื่อยๆ เพื่อให้เลเวลมันเยอะขึ้นนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นอะไรเงี้ย เอาไว้ท้าทายความสามารถผู้เล่น แบบว่ามอนมันอ่อนเกินไปฟันสองทีตายอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่ respawn นะ <laughs> ถ้าอันนี้ respawn นี่ยุ่งเลยเนี่ย เย้ ของง่ายๆอืมขอมาหลายรอบแล้วไม่เคยเจอง่ายๆเลย <laughs> ขอมาตั้งหลายอัน ขอหลบเลเซอร์ดีกว่านะผมว่า นะมันแบบเฮ้ยทำไมอันนี้มัน มีให้รีหลายอันเหลือเกินกดปุ๊บ อันนี้เปิด <laughs> ตัวคอนเกาหัวเลยทุกคน มันบอกอะไรวะเนี่ย นั่นน่ะสิ อะไรวะเนี่ย อ้าวอันนี้ไม่เปิด โอ้ต้องเหลือรูไว้ มีเวลาด้วยนะ อันเนี้ย กดปุ๊บ วิ่งกลับมาอันเดิมก่อน กดปุ๊บ แล้วก็มากดเอ้า โอเครู้แล้วกดอันนี้กดอันนี้แล้วก็มากดนาฬิกาสองอัน ความเร็วอีกแล้วประลองความเร็ว วิ่งกลับทางเดิมก่อน ไม่ได้อีกอะนี่ไงหมดแล้วฮึบโอ้โห ความไวเป็นของปีศาจจริงๆครับอันนี้ บอกเลยว่าแค่สองทีเท่านั้น สุดจัดกลับบ้านได้อือหือ ขอบคุณครับ วิ่งให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก วิ่งกดวิ่งกด ถือว่าดีกว่าอันที่ผ่านๆมาเยอะเลยครับ <laughs> อันที่ผ่านๆมาโคตรยาก มีอีกไหม แถวนี้น่าจะไม่มีนะที่เราเปิดแมปเจอ ก็น่าจะหมดแล้วครับ อ๋อ อันนี้คือยังไขปริศนาไม่ได้ครับยังไม่รู้ว่าคืออะไร ก็โอเคครับ อี พี นี้ผมขอฝากไว้นี้ก่อนแล้วกันนะครับพามาทัวร์ถ้ำ นะ สั้นๆแล้วเดี๋ยว อี พี หน้า เรา จะหาทางไปกันต่อนะครับโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆก็ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม โย่